สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาครับผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว นะงวดที่แล้วเข้าแบบ อ่า เข้าหมดเลยนะ เข้าหมดเลยเนาะ หนึ่งหกสอง เจ็ดหนึ่ง นะ ฟันหกหกสองเป็นตัวเน้นตรงๆเลย เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งด้วยเนาะ เจ็ดหนึ่งตรงๆเลยนะ เข้าแบบตรงๆเลย บนล่างเลยทุกคน อ่า แล้วก็เข้าสามตัวด้วยนะ สามตัวหนึ่ง หก สอง สามตัวหนึ่งหกสองนะ เข้าสามตัวโต๊ดเนาะ ของเรามี หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสอง อ่ะ เข้าหมดเลยครับผม ยินดีด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผม สำหรับวันนี้ หวยลาวพัฒนาวันนี้ ห้ากับสี่ เด่นห้าแล้วก็เด่นสี่ จอห้าก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ สี่ สอง สี่สาม แล้วก็สี่ศูนย์ ตัวกันนะครับก็จะมี ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าแปด แล้วก็สี่หก ห้าแปดสี่หก ตัวฟันเป็นเลขห้าตัวเน้นก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ แล้วก็สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ สี่สามนะครับผม ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวนะครับก็จะมี ห้าสองสาม ห้าสองสี่ ห้าสองสาม ห้าสองศูนย์ ห้าสองเจ็ด ห้าสามศูนย์ ห้าสามเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์เจ็ด เน้นที่เลขห้านะครับผมสำหรับ หวยลาวพัฒนา ของวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะขอให้มีขอให้มาอีกขอให้เข้าต่อเนื่อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ